คุณเทพไท เสนพงศ์จำกันได้หรือไม่
โอ้
นักการเมืองระดับตำนานของบ้านเรานะฮะจากพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่โดนตัดสินแล้วคดีเรื่องของทุจริตนายกอบจ.นครศรีธรรมราชตั้งแต่2
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำพร้อมกับทางน้องชายก็คือคุณมาโนช เสนพงศ์ อยู่ในเรือนจำมาทั้งหมด 16 เดือน สุดท้ายได้รับการพักโทษเรียบร้อยวันนี้ออกจากเรือนจำเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าต้องติดกำไล EM นะเพราะว่าโทษจริงๆเนี่ยคือ2 ปีเพราะฉะนั้นก็ยังต้องติดกำไล EM ต่ออีก 8 เดือน
ครับ
แต่จะกลับง่ายๆโลกไม่จำฮะเพราะว่าออกจากเรือนจำมาแล้วไม่ได้แบบมีรถมารับกลับบ้านเพราะคุณเทพไทตัดสินใจวิ่งแก้บนฮะ
อืม โอ้
วิ่งจากเรือนจำกลับบ้าน10 กิโลเมตรคุณผู้ชมนี่ครับประมาณช่วงสายๆเนี่ยอากาศก็ร้อนอยู่นะแดดเปรี้ยงเลยนะคุณเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นักโทษเด็ดขาดตามคำพิพากษาศาลฎีกาคดีทุจริตเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี 2557 พร้อมกับทีมงานครับ 3-4 คนนี่เรียกว่าวิ่งแก้บนฮะวิ่งแก้บนจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชกลับบ้านพักคุณเทพไทระยะทางรวม10 กิโลเมตรนะฮะ
อืม
ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ แล้วก็น่าจะเนี่ยแหละดีใจแหละที่วันนี้ได้อิสระกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับคุณมาโนช เสนพงศ์ซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.นครศรีธรรมราชผู้เป็นน้องชายหลังจากเข้าไปอยู่ในเรือนจำนานทั้งหมด 16 เดือนนะฮะโทษจริงๆที่ได้รับเนี่ยคือ2 ปีหมายความว่ารับโทษไปแล้ว2 ใน 3 สามารถยื่นขอพักโทษได้และก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยจึงได้ออกมาจากเรือนจำวันนี้ปรากฏว่าคุณเทพไทก็พูดสั้นๆว่ารู้สึกดีใจครับและก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามมาให้กำลังใจโดยตลอดรวมถึงผบ.เรือนจำแล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกด้วยที่เคยเข้ามาเยี่ยมเยียนขณะที่ตอนนั้นคุณสมศักดิ์ก็เป็น
อืม
รัฐมนตรีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะ
ก็เป็นโอกาสที่ ผมได้ อยู่ในเรือนจำครบ2 ใน 3ของโทษพอดี แล้วก็ได้รับการพักโทษ โดยการพิจารณาของกรมราชทัณฑ์ ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับอิสรภาพ และก็ขอบคุณ ท่านผบ.เรือนจำท่านณรงค์หนูคง ที่ ดูแลและก็อำนวยความสะดวกตามอัตภาพตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทุกประการ และก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาพบ
แต่ท่านณรงค์หนูคงนี่ช่วงนี้ก็ยังร้อนอยู่อะ
ครับ
กรณีเสียแป้ง <laughs> เรือนจำนครศรีธรรมราชเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือคุณเทพไทก็เอ่ยชื่อหลายคนเลยนะคือขอบคุณเนี่ยหลายคนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเช่นคุณพิพัฒราวิชัยกุลรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกก็มาเยี่ยมบ่อยฮะหรือแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มาเยี่ยมบ่อยๆคุณชวนหลีกภัย
ใช่ครับ
ประธานสภาที่ปรึกษาประชาธิปัตย์ก็เป็นห่วงตลอดนะครับก็ขอบคุณไปยังทุกๆคนด้วยซึ่งการปล่อยตัววันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็มีการเบิกตัวทั้งสองคนทั้งคุณเทพไทและคุณมาโนชคุมตัวไปที่สำนักงานคุมประพฤติตามคำสั่งการได้รับการพักโทษเพื่อติดกำไล EM แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของกระบวนการพักโทษ ทั้งคู่ก็ยังคงต้องสวมกำไล EM ต่อไปอีก8เดือนเพื่อให้ครบโทษ2ปี ส่วนอนาคตทางการเมืองเนี่ยช่วงนี้ก็คงจะยังลำบากแล้วฮะเพราะว่า ทางคุณเทพไทเนี่ยถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง10ปีอยู่
ครับ
นะฮะก็ยังเหลือโทษแบนอีกนานส่วนพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเห็นว่าคุณเทพไทก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย